สบายดีพี่น้องทุกๆ คนที่น่ารัก <laughs> วันนี้ก็มาอัปเดต ภาษามิลิโอ เว้าก็บ่เป็นดอกพี่น้อง ตอนนั้นอยากเล่นโทรศัพท์ เล่นบ่เป็นดอก พอปูๆ ปลาๆ อย่าพาเว้าพาว่าเด้ มาพาเบิ่งบ่อกุ้ง บ่แม่นบ่อกุ้งเฮาดอก บ่อกุ้งเถ้าแก่พี่น้อง เป็นลูกน้องเพิ่น ตะวันกำลังจะตกดิน ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้อง บ่อนี้ก็ต้นมะพร้าวเยอะแยะ งามบ่ งามบ่ กินบรรยากาศสดๆ นำแม่ออมสิน นี่ก็สวนปาล์ม อยู่โน่นก็มะพร้าวน้ำหอม 40 กว่าต้น ดูบรรยากาศสวยงามเนาะ ให้ดูหอมปากหอมคอ ให้ทุกๆ คนมีแต่สุขภาพเข้มแข็ง ปีใหม่นี้มีแต่คนรวยๆ รวยๆ รวยๆ บ่เจ็บบ่ป่วยเด้อพี่น้องเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงทุกๆ ท่านและทุกๆ คน ทุกที่เข้าใจแม่ออมสิน ที่แม่ออมสินลงคลิปไปนั้นก็ขอให้ร่ำขอให้รวย ใครเข้าใจแม่ออมสินก็ได้ ขอให้แต่มีเงินทองใช้ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาเด้อ บ่มีแนวสิเว้าหลาย <laughs> บ๊ายบาย เจอคลิปหน้า